นี่ <laughs> นี่เป็นหญ้าคาครับผมที่เราใช้มุงหลังคาเนาะก่อนที่เรานำออกจากสวนมาเนี่ยต้องตัดแล้วเอามาตากแล้วก็มัด บ้านผมเรียกว่าสาง เนี่ยนะ เสร็จแล้วก็ให้กลุ่มผู้สูงอายุมันจะมีไม้ไผ่เข้ามาเกี่ยวข้องเนาะไม้ไผ่อันนี้เราต้องแช่น้ำยานะครับ ถ้างั้นมอดจะกิน นี่ก็เอามาทำค้างให้กับกลุ่มผู้สูงอายุคุณตาคุณยายสานกัน นี่ โอ้ยายไพเก่งครับ ยายไพมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วเนาะผมว่าเกิน20 ปีแล้วมั้งยายอ่ะ เกินแล้วเนาะ ตอนนี้ยายอายุเท่าไหร่70 กว่าแล้วเท่าไหร่
72
72โอ้โห ดูสิครับ คุณยายนั่งไพตอกเงี้ยนั่งไพหญ้าคาครับผม เนี่ยการไพหญ้าคาก็ไพแบบง่ายๆครับผมไพทุกวันนะเนาะ จนไม่มองก็ได้แล้วครับเนี่ย
<laughs>
<laughs> นะจับใส่ยายไม่ได้มองหญ้าคานะ <laughs> จับแต่จนรู้แล้วทำจนชำนาญแล้วครับผม กับการทำไอ้ไผ่หญ้าคาเนาะ หญ้าคามันก็อยู่ที่ความยาวของหญ้าคากับแต่ละแหล่งเนี้ยเวลาเราจะไผ่หญ้าคาเราต้องไปแช่น้ำก่อนนะ หญ้าคาเนี้ยถ้าเราไม่เอาไปแช่น้ำมันจะหักนะ
แช่น้ำ
ต้องไปชุบน้ำนิดหนึ่งก่อน ครับผม หญ้าคาเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็กระบวนการไผ่เสร็จแล้วก็ต้องนำมาตากแดดก่อนนะ เนี่ยครับผม นำมาตากแดด ถ้าเราไม่ตากแดดเดี๋ยวมันก็จะขึ้นราอีกอะ ตากแดดให้แห้งก่อนนะตากแดดให้แห้งเสร็จแล้วเราก็นำมาเก็บไว้สต็อกไว้อย่างเงี้ยครับเนี่ย นำสต็อกไว้อย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บอย่างเงี้ยเนาะ เสร็จแล้วผมก็จะมาลากเอาอย่างเงี้ยครับ คัน6 ล้อก็ใส่ได้แค่ 3,000 3,000 2,000 กว่า 3,000 ได้แค่นั้นแหละครับได้ไม่เยอะกว่านี้นะถ้าเป็น6 ล้อยาวก็ใส่ได้อยู่สัก 3,000 อยู่ครับ อันนี้ก็ไป ตั้งหนึ่งนะประมาณ600 1,200 2,400 คันเที่ยวนี้ผมจะใส่ไปประมาณ 2,400 ไผ่ ก็เก็บเข้าสต็อกไว้ที่บ้านอย่างเงี้ยครับผมให้กับ รอพี่ๆเขาเอามาไอ ในการที่ว่าเอาไปใช้งานเนาะกับการ ที่ว่าส่งให้กับร้านค้าบ้างเครือข่ายบ้างเงี้ยแถวหมู่บ้านนี่ก็สานกันทั้งหมู่บ้านครับผม เราก็จะซื้อพวกหญ้าคามา หญ้าคามาอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ย พี่ๆบางคนที่ปลูกหญ้าคาขายอย่างเงี้ยนะเกี่ยวมาซื้อเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับเนี่ย หรือว่าจะพายขายให้ก็ได้เนาะ ในเดือนหนึ่งก็ใช้เยอะอยู่ครับผมก็ทำสต็อกเก็บไว้ กับการทำที่ว่าเราทำหญ้าคาอยู่นะครับผม บางท่านก็ใส่รถกระบะมา เนี่ยคันนั้นอีกคันหนึ่งครับรอกระบะจะขึ้น6 ล้อครับผม กับวิธีการมุงไผ่หลังคาใครอยากได้อยากมาเรียนรู้ก็ได้เนี่ยยายเขาก็สอนให้ครับทำสอนสักไม่ถึงชั่วโมงก็ทำเป็นแล้วยายเนาะ ไผ่หญ้าคาเนี่ยผมว่านะ แต่ตอนเด็กๆเนี่ยผมนั่งไผ่กันอยู่ครับผม ใครที่ชอบไผ่หญ้าคานะมันก็ใช้งานได้อยู่หลายปีระยะการมุงก็ประมาณ 10-15 เซนประมาณนี้แหละครับ หญ้าคาเมื่อก่อนนี่อุ้ยคายาวยาวเป็น2 เมตรตอนนี้หญ้าคายาวๆอย่างนั้นไม่ค่อยมีระยายเนาะ
ไม่ค่อยมีอ่ะ
ครับหายากแล้วมีสักเมตรกว่าเองประมาณหญ้าคาตอนนี้นะ มันเริ่มเป็นธุรกิจอย่างเงี้ยครับผมการทำงานมันก็จะยากอยู่นิดหนึ่งเนาะ กับการที่ว่าเราทำงานไอ้พวกหญ้าคาไม้ไผ่อย่างเงี้ยครับ